ไม่ว่าจะเป็นสาวๆวัยไหนก็คงไม่อยากมีริ้วรอยผิวหน้าหย่อนคล้อยไม่กระชับ เมื่อเกิดปัญหาเหล่านี้เนี่ยทำให้สาวๆอย่างเราขาดความมั่นใจ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย Ultraformer ค่ะ ปัญหาของออยนะคะก็คือผิวหน้าหย่อนคล้อยไม่กระชับ วันนี้ออยมายกกระชับผิวหน้าด้วย Ultraformer ที่ Piyathida clinic ค่ะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ระหว่างทำคือไม่เจ็บเลย หลังทำเสร็จนะคะ ผิวหน้ากระชับขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนเลยที่สำคัญนะคะ สามารถแต่งหน้าทำกิจกรรมได้ปกติถูกใจออยมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากยกกระชับผิวหน้าเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ ออยแนะนำ Ultraformer นะคะ ที่ Piyathida clinic ค่ะ